สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนคลับทนายเพื่อประชาชน ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มีคนถามกันมาเยอะว่าอีฉันมีความเห็นอย่างไรกับคลิปที่ว่าเห็นหน้าคนสี่คนที่ร่วมกันอุ้มศพน้องชมพู่ไปอำพรางบนภูเหล็กไฟ อีฉันตอบตรงตามนี้นะคะ โดยให้ฐานข้อเท็จจริงอยู่ที่คลิปนี้มีจริง ถ้าคลิปนี้มีตัวตนจริงๆ จะเป็นคลิปที่เป็นประโยชน์แก่จำเลยทั้งสองในคดีนี้มาก เพราะเป็นหลักฐานใหม่ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน แต่คลิปนี้จะมีประโยชน์หากนำเข้าไปในกระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้อง การนำเข้าทำได้สามประการ หนึ่ง มอบให้ทนายในคดี นำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาก่อนการนัดพร้อม ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ สอง นำคลิปนี้ไปกล่าวโทษคนในคลิปโดยตรงว่าก่อเหตุกระทำต่อศพ สาม เผยคลิปนี้ต่อสาธารณะให้เป็นดราม่าแบบเดียวกันกับเรื่องโจ้ถุงดำที่เปิดแล้วให้สังคมกดดัน หน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบอย่างสตช.ให้ขยับตัว นี่คือความเห็นของอีชั้นต่อเรื่องคลิปนายซอ หากมีจริง แต่ถ้าไม่มีจริงเป็นแค่เรื่องเล่า มีแนวโน้มว่าผู้เล่าหรือผู้สร้างเรื่องนายซออาจจะมีความผิดในฐานนำความเท็จเข้าระบบ เพราะมีความเสียหายจากเรื่องเล่านี้ อย่างน้อยๆก็ผู้ตายที่ถูกนายซอนั้นกล่าวหาว่าลูกชู้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ แฮชแท็ก เตือนความจำกันหน่อย วันที่ สาม พฤศจิกายน เป็นวันนัดฟังคำสั่ง คำพิพากษา ว่าจะมีมูลหรือยกฟ้อง ตามธรรมเนียมอัจฉริยะ ไม่เคยไปฟังคำสั่งเอง เพราะว่าหากศาลมีคำสั่ง คดีมีมูล จะตกเป็นจำเลยทันที และจะต้องถูกใส่กุญแจมือ และนำตัวไปใต้ถุนศาล เพื่อรอการประกันตัวดังนั้น เพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องใส่กุญแจมืออัจฉริยะ จึงไม่เคยเดินทางไปฟังคำสั่งด้วยตัวเอง ไม่ว่าคดีใดๆทั้งสิ้น เพราะสามารถไปยื่นประกันทีหลังได้ หรือไปรอประกันในวันนัดพร้อมสอบคำให้การ คนหนาวน่าจะเป็นคนไม่มีผมมากกว่า เพราะประเด็นในคดีนั้น ไม่มีเรื่องแค่เรื่องหนี้ธกสที่อัจฉริยะสู้ด้วยการอ้างว่าเป็นข้อเท็จจริง แต่ยังมีเรื่องกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรซึ่งตรงนี้ให้ดูตัวอย่างคดีน้องหญิงที่อัจฉริยะหมิ่นว่าเป็นฆาตกรเช่นเดียวกัน ออฟ ตกเป็นจำเลยในคดีน้องหญิง แต่คดีหมิ่นที่ฟ้องอัจฉริยะก็มีมูล ทำนองเดียวกัน อันหนึ่ง แม้การมีหนี้สินของชัยพล จะเป็นข้อเท็จจริง แต่กฎหมายไม่ให้สิทธิ์ใครจะมาแสลนชี้หน้าประกาศเปล่าๆว่าไอ้นี่เป็นหนี้เขา ไอ้นี่เหนียวหนี้ มีคนมาทวงหนี้แบบนี้แหละ คดีนี้จึงน่ามีมูลอย่างยิ่ง เครดิตป้ายาน ความคืบหน้าจากกลุ่ม Facebook นักรบออนไลน์หนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ย่องเข้าไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปของช่องข่าวที่รายงานว่าลุงพลถูกตัดสินจำคุก ตั้งหนึ่งปี ก็พอที่จะแยกประเภทของผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นสามกลุ่มด้วยกันคือกลุ่มแรก เป็นกลุ่มที่เชื่อการรายงานข่าวแบบทันทีทันใด โดยไม่คิดจะแหกตาหาข้อมูลจากสื่ออื่นๆ คนกลุ่มนี้จะต้องถูกเลี้ยงดูมาแบบใด จึงจะเติบโตมาเป็นคนที่น่าสมเพชขนาดนี้ได้ กลุ่มที่สอง เป็นกลุ่มคนที่รู้ทั้งรู้ว่ากำลังโดนหลอก เพราะก็ติดตามข่าวจากสื่ออื่นๆมาบ้างเหมือนกัน แต่ก็ยังอุตส่าห์กระเสือกกระสนเข้ามาคอมเมนต์จนได้ว่า เห็นไหมล่ะ ในที่สุด อีตาพลก็ต้องรับสารภาพ ทำไมไม่เอาไปยิงเป้า ให้มันรู้แล้วรู้รอด ไปซะล่ะ วงเล็บว่าสั้น กลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มคนที่ดูและวิเคราะห์ข่าวสารอย่างรอบด้าน โดยไม่ด่วนหลงเชื่อว่าการรายงานข่าวของช่องที่เกลียดลุง คนกลุ่มนี้ก็จะเข้าไปคอมเมนต์ประมาณว่าโอ้โห เล่นบทฤาษีแปลงสารกันดื้อๆ แบบนี้ก็ได้เหรอ แล้วอย่าลืมแก้ข่าวให้ลุงแกด้วยล่ะ หรือจะแกล้งทำเป็นมึน ไม่แก้ก็ได้นะ เพราะถ้าลองมาคิดดูอีกที น่าจะเก็บไว้ประจานความระยำของพวกเอง ก็เข้าท่าเหมือนกัน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า งั้นเราขอเป็นคนที่ ไม่เคยเชื่อเลยว่าลุงพลเป็นคนไม่ดี ถัดมานะครับบอกว่า ข่มขืนจิตใจนักข่าวมีโทษ แล้วนักข่าวข่มขืนจิตใจประชาชนล่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเศร้ากับหัวข้อข่าว เห็นแล้วอยากเหยียบยอดหน้า อุ๊ย ขอโทษค่ะ แรงแต่เช้าเลย ฮ่าฮ่า ความคืบหน้าจากกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คุยเฟื่องเรื่องพยาน พยานใคร คนนั้นได้ประโยชน์จริงหรือ วันนี้ถามกันเยอะว่าทำไมทำไมตำรวจถึงมาเป็นพยานให้ไอ้เถย คำถามนี้ได้ประโยชน์ค่ะ เพราะ คนมักจะคิดว่า จะเป็นพยานของฝ่ายใดจะต้องดีกับฝ่ายนั้น ชอบด้วยกับฝ่ายนั้น จึงสงสัยว่าตำรวจ ไม่น่าจะมาดีด้วยกับคนห่วยๆแบบไอ้เถย ความจริงคือ การต้องมาเป็นพยานให้ใครนั้นเป็นหน้าที่ ที่ต้องทำตามศาลสั่งเมื่อศาลมีหมายเรียกให้มาก็ต้องมา ถ้าไม่มา โดยไม่มีเหตุอ้าง ที่ควรศาลมีอำนาจใช้ดุลยพินิจออกหมายจับพยานที่จงใจไม่มาเบิกความ ได้ตามสมควร ทีนี้พยานฝ่ายไหน ต้องให้คุณฝ่ายไหนให้โทษ อีกฝ่ายจริงหรือ คำตอบคือไม่เสมอไปจะให้คุณหรือโทษ นี่อยู่ที่ข้อเท็จจริงจากปากพยานนั้น ทนายฝ่ายไหนจะมีไหวพริบดีกว่า เอาไปใช้ประโยชน์ได้ดีกว่า คดีตลิ่งชันเป็นตัวอย่างที่ดี เถย เอาตำรวจบางปะอินมาเป็นพยาน แต่ทนายตัวเองพลาดที่ซักพยานเข้าล็อก ที่ทางโจทก์คาดการไว้ เพราะ เตรียมมาดีกว่า และทางจำเลยไม่ได้ซ้อม พยานมาก่อน จึงเป็นการเปิดช่องให้แยบสวนถามค้าน ได้เข้าตากรรมการมากกว่า แถม ยังได้ล้วงข้อมูล ของอีกคดีได้ด้วย แปลว่า พยานจำเลยปากนี้ให้คุณกับฝั่งโจทก์มากกว่า ดังนั้นคดีใดๆก็ตาม จะเป็น พยานของใครไม่สำคัญ เท่าทนายของใครจะเจ๋ง และมีไหวพริบพอจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อย่างที่ทนายตั้มและทนายเกิดผลโชว์ลีลาซักค้านไส้แตกบนตลิ่งชัน ที่ยันไอ้เถยหัวทิ่มมาแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มอร์นิ่งค่ะ สมาชิกทุกท่าน เมื่อวานลืมส่งข่าว น่าเสียดายข่าวหนึ่งที่เกริ่นไว้ตอนเช้า คือคดีศาลสมุทรปราการ ตัดสินยืนตามชั้นต้น ยกฟ้องไอ้เถย ขออธิบายนิดหนึ่งว่าเถยมันไปโม้ว่าแพ้มันอีกแล้ว อันนี้เท็จ คดีนี้ยังไม่ถึงชั้นสืบ แต่ชั้นไต่สวนมูลฟ้อง ทนายตั้มฟ้องกลับไอ้เถย กับทนายทีในข้อหาฟ้องเท็จ หลังจากที่คดีที่มันฟ้องทนายตั้มที่ศาลสมุทรปราการยกฟ้องไป ดังนั้นมันจึงยังไม่ได้สู้อะไรเลย เพราะไต่สวนมูลฟ้องเป็นเรื่องของโจทก์กับศาลที่จำเลยมีสิทธิ์ แค่ถามค้าน ถ้าฟังไอ้เถยพูด ถึงว่าคดีที่มันโดนชัยพลฟ้อง หากยกไป มันคงไม่ฟ้องกลับ เพราะอะไร รู้ไหมคะ เพราะโดยทั่วไปคดีฟ้องกลับว่าฟ้องเท็จนั้นมีมูลยากกว่าปกติ ตรงที่ว่าตามกระบวนการยุติธรรมจะมองว่าเขาไม่ได้ฟ้องเพื่อกลั่นแกล้งหรอก แต่ใช้สิทธิ์โดยสุจริต คดีฟ้องเท็จหลายๆคดีจะไม่มีมูล เพราะคำว่าใช้สิทธิ์โดยสุจริต แต่ถ้าฟ้องแล้วไปถอนเอง อย่างคดีที่ไอ้เถย มันฟ้องแม่รัก เมียพ่อกบ คนเลี้ยงหมานั่นแหละ พอเราฟ้องกลับว่าฟ้องเท็จ ถึงมีมูลง่ายหน่อย เพราะมันส่อแววว่ากะจะแกล้งถึงฟ้องและถอนเอง อันหนึ่ง เถยเอ้ย ไม่ได้คิดจะปกปิด นิ่งไว้หรอก แต่ลืมเพราะรู้ว่าไม่มีมูลตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ต้องปิดไว้ก่อน คดีตลิ่งชัน ยังสืบไม่เสร็จ กลัวเถยให้เมียน้อยมาส่องกลุ่ม แล้วส่งข่าวให้เอาไปถามหน้าบัลลังก์ เพราะเถยไม่รู้ว่าผลอุทธรณ์ออกแล้ว ฮู้ฮู้นี่คงมาส่องโพสต์เมื่อวาน แล้วถึงโทรถามผลสินะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีมูล คดีหนึ่งก็ยังมีอีกหลายๆคดีให้ฟ้องต่อไป ยังมีอีกเป็นกระตัก